ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะคะ เป็นมินิอายทุเรียนซิ่งค่ะ ขายแบบถูกค่ะ แรงมาก แรงมาก สวัสดี 800 คนดูนะคะ ใครเข้ามาอย่าลืมกดใจให้ร้านทุเรียนน้องใหม่นะคะมินิอายทุเรียนซิ่ง
เท่าไหร่เท่าไหร่
หนึ่งพันเริ่มปอกเลยค่ะ
ใส่ของอีกแน่
โอ๊ย โอ๊ย
มีรสเนยนมมีรสนูเทลล่า ข้าวเหนียวมะม่วงไหมคะอร่อยนะ
มาอีก
เฮ้ยไม่ได้ดูเป็นตาหักมันบอกเป็นตาหัก
1,100 คนค่ะ
พร้อมแล้วเปิดร้านแล้ว ฟังเสียง โอ้หน่วยนี้สุกเคิมแล้วเคิมแล้วทานได้แล้วใส่ตรงเตียงนี้ ตัวกูได้ซุ่มลูกเพจก็ได้
เขาให้ปาดบ่เป็นให้เต้น
ป้ายบังหน้าแล้ว
ไม่ได้แดกดอกทุเรียน
กูจะสอนสูซึ่งเด็กเมื่อวานเสื่อนน่ะย่ามเขาปอกแรกซื้อเห็นบ่นี่ อันนี้กลมๆนี่มันเป็นผู้มันเป็นในค่ะ มันเป็นในมัน สุปาดข้างๆเข้าใจบ่ซึ่งเด็กเมื่อวานเสื่อน
วันแล้ววันแล้ว
ฉีดได้ปอกทุเรียนเป็น
สรรพคุณ ว้า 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 จะสอนสูซึ่งเด็กเมื่อวานเสื่อนน่ะย่ามเขาปอกแรกซื้อเห็นบ่นี่
เจ็บแปลบขึ้นมาทันที
กรุบกรุบเลย
ปอกต่อเลยนะ
ลองปอกแบบใหม่แบบตัดหัวตัดท้าย
ตัดหัวตัดท้ายนะ
อันนี้ปอกทุเรียนไงให้เป็นส้มโอ
พวกเด็กกระโปรงพวกเองดูไว้ไหน พยายามแล้ว
อันนี้คือเคล็ดลับเหรอ
มันจะได้หอมๆเอาไปตากแดดมึงอันนี้ไปอาบในยูทูบมา
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
เห็นมันรู้ อย่ามาเก่งกับกู เจ็บ
ไอ้เจ็บ
โอ้ เลือดออกเลยร้อนน่ะ
เจ็บ
เนี่ย
อร่อย
อร่อย อุ้ยสมกูอยากดู
ง่ายมากการปอกทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนไหมจ๊ะ ปิดร้านแล้วนะ
ขอบคุณที่ทุกคนรอดูความสำเร็จของเรา
สำเร็จแล้ว ขอบคุณทุกคนนะคะ ทั้งหัวใจทั้งการกดไลค์ทั้งกำลังใจ ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะ